สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกกันนะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบห้า ข้อที่สอง โจทย์ให้ข้อความมาว่า พันธุ์ปลาสวาย สองหมื่นสามร้อย ตัว พันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าพันธุ์ปลาสวาย สี่พันเจ็ดร้อย ตัว พันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียน เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว ตัวอย่างการตั้งโจทย์ปัญหา กรมประมงนำพันธุ์ปลาไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำจืด โดยปล่อยพันธุ์ปลาสวายจำนวน สองหมื่นสามร้อย ตัว พันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าพันธุ์ปลาสวาย สี่พันเจ็ดร้อย ตัว และพันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียน เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว กรมประมงปล่อยพันธุ์ปลานิลกี่ตัว การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ทำได้ดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนสร้างบาร์โมเดลแสดงพันธุ์ปลาสวาย พันธุ์ปลาตะเพียน และพันธุ์ปลานิล ซึ่งโจทย์กำหนดให้ว่าพันธุ์ปลาสวายมีจำนวน สองหมื่นสามร้อย ตัว พันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าพันธุ์ปลาสวาย สี่พันเจ็ดร้อย ตัว ดังนั้นแท่งบาร์โมเดลของพันธุ์ปลาตะเพียนจะต้องมีความยาวมากกว่าพันธุ์ปลาสวายค่ะ พันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว ดังนั้นแท่งบาร์โมเดลของพันธุ์ปลานิลจะต้องมีความยาวมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียนค่ะ การแก้ปัญหา ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้คือ วงเล็บเปิด สองหมื่นสามร้อย บวก สี่พันเจ็ดร้อย วงเล็บปิด บวก เจ็ดพันเก้าร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ปล่อยพันธุ์ปลาสวาย สองหมื่นสามร้อย ตัว ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนมากกว่าพันธุ์ปลาสวาย สี่พันเจ็ดร้อย ตัว ปล่อยพันธุ์ปลาตะเพียนเป็นจำนวน สองหมื่นห้าพัน ตัว ปล่อยพันธุ์ปลานิลมากกว่าพันธุ์ปลาตะเพียน เจ็ดพันเก้าร้อย ตัว ดังนั้นปล่อยพันธุ์ปลานิลจำนวน สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ตัว ตอบ กรมประมงปล่อยพันธุ์ปลานิล สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ตัว การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย มากกว่า สองหมื่นสามร้อย และมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ดังนั้น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ เล่มสีม่วง หน้าที่ สามสิบหก ค่ะ ข้อที่สี่ สร้างโจทย์ปัญหาการบวกจากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดและแสดงวิธีทำ ข้อที่หนึ่ง วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหา เขียนการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา การแก้ปัญหาโดยการเขียนประโยคสัญลักษณ์ แสดงวิธีทำและหาคำตอบ แล้วให้นักเรียนเขียนการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ ตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหา จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้คือ วงเล็บเปิด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน วงเล็บปิด บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ในข้อนี้สามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกได้ตามตัวอย่างนี้ค่ะ โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง คิดค่าใช้จ่ายต่อปีของนักเรียน แบ่งเป็นค่าบำรุงการศึกษา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ค่าอาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท และค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท นักเรียนต้องเสียค่าใช้จ่ายต่อปีเป็นเงินเท่าใด ในข้อนี้นักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนโจทย์ปัญหาตามคุณครูนะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นค่ะ แนวคิดในการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา จากโจทย์กำหนดให้ว่า โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง เก็บค่าบำรุงการศึกษา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ค่าอาหาร หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ หนึ่งห หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ดังนั้นให้นักเรียนสร้างบาร์โมเดลแสดงจำนวนเงินที่โรงเรียนเอกชนแห่งนี้เก็บเงินค่าบำรุงการศึกษา ค่าอาหาร ค่าเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ แล้วนำแท่งบาร์โมเดลมาเรียงต่อกันค่ะ นักเรียนจะพบว่าแท่งบาร์โมเดลมีความยาวมากขึ้น ดังนั้นเมื่อนำแท่งบาร์โมเดลทั้งสามแท่งมารวมกัน นั่นคือรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่โรงเรียนเอกชนแห่งนี้เรียกเก็บเงินค่ะ